สวัสดีครับเพื่อนๆผมวาย Lab สิบสาม ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาย้ายพันธุ์กล้วยไม้นะครับ ที่เราได้นำมาปลูก แล้วก็นำมาเกาะนำมาเลี้ยง ในวิธีการต่างๆนะครับ สำหรับการย้ายกล้วยไม้นะครับ ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งได้เลยนะครับสำหรับกล้วยไม้นะครับ ที่อยู่ตรงหน้าเพื่อนๆนะครับ ที่ต้นใหญ่ๆก็ อันนี้คือปลูกแล้วก็คือไม่ได้ดูแลรักษานะครับ อยู่อายุเวลาอยู่ประมาณสามปีนะครับ อายุเวลาคร่าวๆอยู่ประมาณสักสามปี แต่ว่าถ้าเกิดเราเราดูแลรักษานะครับ มันจะลดลงมาเหลือครึ่งนึงอยู่ที่ประมาณปีกว่าๆนะครับ ปีกว่าๆก็จะสามารถที่จะต้นใหญ่ขนาดนี้ได้แล้วนะครับ อันนี้คือปล่อยทิ้งตามมีตามเกิดนะครับ ก็คือมาเกาะต้นไม้ทิ้งไว้ เพราะเนื่องจากเมื่อก่อนผมทำเกี่ยวกับแลบเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับ ก็ได้ทำเกี่ยวกับพวกพัฒนาสายพันธุ์กล้วยไม้เลี้ยงกล้วยไม้นะครับ เป็นวิชาแรกที่ผมเรียนมานะครับ เพราะว่าเด็กใหม่ที่เกี่ยวกับการทำแลบเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อก็คือ กล้วยไม้นะครับ เขาจะให้ทำก็คือมันง่าย โดยการใช้ดอกนะครับ โดยการใช้ดอกอย่างเงี้ยนะครับ มาใส่วุ้นที่เป็นโปรโตคอมนะครับ ดอกประมาณขนาดนี้นะครับ ถ้าเป็นดอกประมาณขนาดนี้นะครับ ปริมาณหนึ่ง ดอกนี่นะครับ ที่เป็นที่เป็น ตุ่มนี่นะครับ เป็นฝักนะครับ ขออภัยนะครับ ขอเรียกเปลี่ยนว่าเรียกว่าฝักหนึ่งฝักนี่นะครับ จะเอามาใส่วุ้นที่เป็นโปรโตคอมนะครับ เป็น หลังจากมาใส่วุ้นแล้วเขาพอเขาเป็นโปรโตคอมเสร็จปุ๊บก็ จะอยู่ ราวๆเกือบเกือบพันต้นนะครับ หรือไม่ขาดกว่าหนึ่งพันต้น พอหนึ่งพันต้นเสร็จนะครับ แล้วก็ เอามาเลี้ยงเอามาอะไรนะครับ ใช้เวลาอยู่ประมาณ หกเดือนนะครับ แล้วก็ จะได้เป็นต้นเล็กๆนะครับ เป็นต้นเล็กๆเล็กๆเลยนะครับ แล้วก็ ขนาดนี้นะครับ ก็จะเริ่มเอาออกจากขวดแล้วนะครับ จำหน่ายนะครับ ทีนี้อยู่ประมาณ ต้นหนึ่งประมาณห้าบาทนะครับ ในตระกูลที่พวกผมทำนะครับ ถ้าส่วนมากที่ชอบนะครับ ก็จะเป็นตระกูลช้างแดง ช้างเหลือง ช้างส้ม ช้างเหลือง ในต่างๆนะครับ ช้างกะ แล้วก็มีอีกหลายสายพันธุ์ตระกูลเอื้องตระกูลอะไรต่างๆนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับ มีต้นไม้มีอะไรมาเกาะไว้อย่างนี้นะครับ เลี้ยงใช้เวลาเลี้ยงอยู่ประมาณปีครึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าต้นใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ เอาไปขายก็ต้นหนึ่งก็จะอยู่ที่ประมาณห้าสิบบาทนะครับ เพราะว่า ถ้าจะขายให้ได้ราคานะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆต้อง ให้เขาออกดอกด้วยนะครับ ในช่วงเวลา เดือนประมาณมกรานะครับ มกราก็จะเริ่มออกดอก ขนาดนี้ก็จะเริ่มออกดอกแล้วนะครับ ใช้เวลาอยู่ประมาณปีครึ่งก็จะเริ่มออกดอกแล้ว ส่วนที่ผมเลี้ยงนะครับ เป็นต้นเล็กๆ อย่างต้นอย่างขนาดนี้นะครับ ก็จะเริ่มออกแล้วเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะออกเป็นเล็กๆนะครับ เนื่องจากเขายังไม่มีความสมบูรณ์นะครับ แต่ว่าช่วงที่ต้นใหญ่ๆก็จะออก ส่วนปุ๋ยที่ใช้นะครับ ก็ ใช้เป็นปุ๋ยพวกถ้าเป็นตระกูลเคมีก็จะในตระกูลโรสนะครับ ในตัวหน้าสูงๆนะครับ อย่างเช่น สี่หกศูนย์ศูนย์ แต่ว่าเป็นปุ๋ยเกล็ดนะครับ เป็นปุ๋ยเกล็ดที่สามารถที่จะซึมได้ง่าย แต่ถ้า สี่หกศูนย์ศูนย์ ในตระกูลที่ว่าเป็นปุ๋ยยูเรีย ส่วนนั้นนะครับ จะใช้ ในทางดินกับต้นไม้ชนิดอื่นนะครับ จะมาฉีดกล้วยไม้อย่างนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าปากใบของพืชนะครับ ที่อยู่ด้านล่างตัวนี้ ก็คือเขาจะไม่เปิดปากใบ ก็คือยูเรีย มันก็คือมันใหญ่เกินนะครับ ปุ๋ยลักษณะปุ๋ยใหญ่เกินพืชก็จะไม่สามารถที่จะดูดซึมเข้าไปในได้นะครับ เวลาให้ก็จะอยู่ที่ประมาณช่วงเช้าๆนะครับ สักประมาณสัก แปดโมงนี่ก็เริ่มได้ เจ็ดแปดโมงนะครับ ปากใบพืชก็จะเริ่มเปิดแล้วก็ฉีดนะครับ ส่วน หลังจากที่ว่าเราเลี้ยงเราอะไรแล้วนะครับ มันก็มีที่เป็นที่เลี้ยงเป็นแบบ โตๆนะครับ เป็นบริษัทใหญ่ๆ หรือเป็นพวกที่ว่าเลี้ยงแบบเป็นมืออาชีพ พัฒนาสายพันธุ์กล้วยไม้ ก็จะได้ราคานะครับ มีการนำไปประกวดมีอะไรหลายๆอย่างนะครับ ก็จะส่วนนั้นก็จะได้ราคาดีนะครับ แต่ว่า ในส่วนส่วนนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ คิดจะเอามาขยายพันธุ์โดยการเกาะกิ่งไม้ในอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ไม่ใส่กระถางเป็นกิ่งไม้พวกนี้นะครับ ก็จะได้อีกราคาหนึ่งนะครับ กิ่งไม้พวกนี้ จากที่ใส่กระถางก็จะอีกราคาหนึ่งใส่ตัวนี้ก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งราคาก็จะอัปเดตขึ้นนะครับ สามารถที่จะเลี้ยงเป็นอาชีพได้นะครับ แล้วก็ เป็นอาชีพเสริม ขอพูดว่าเป็นอาชีพเสริมไม่ใช่อาชีพอาชีพหลัก เพราะว่าอาชีพหลักอาจจะทำอย่างอื่น ควบคู่ไปด้วยนะครับ การดูแลรักษาก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ แต่ว่าขั้นตอนเทคนิคที่จะบอกในวันนี้สำหรับเพื่อนๆก็คือว่า ถ้าเกิดว่าเราจะ นำ ต้นกล้วยไม้ที่เรานำมา นำมา ผูกใส่กับพวกต้นไม้นี่นะครับ เรา เราจะย้ายเราจะย้ายออกก็คือว่าเราจะต้องมีเทคนิคก็คือ สำหรับกล้วยไม้นะครับ เราจะซ้อๆเปลือกเขาออกหน่อยนะครับ เป็นซ้อเปลือก เนื่องจากกล้วยไม้นะครับ เป็นรากอากาศนะครับ ใช้สำหรับเกาะ แล้วก็ใช้สำหรับดูดความชุ่มชื้นนะครับ ในช่วงฤดูกาลหน้าฝนนะครับ จะเป็นช่วงฤดูกาลที่ย้ายกล้วยไม้แล้วก็ปลอดภัยมากที่สุดนะครับ ก็คือเขาจะไม่ค่อยตาย แล้วก็ดูช่วงนะครับ ช่วงไหนถ้าเราเราดูกรมอุตุนะครับ ว่ามีขนาดที่ฝนตก เราก็สามารถที่จะย้ายออกได้นะครับ โดยการซ้อๆอย่างเงี้ยครับ ซ้อ ถ้าไม่ซ้อนะครับ เขาก็จะเกาะๆกันอย่างเงี้ย อันนี้คือรากอากาศนะครับ ที่เขาเริ่มสมบูรณ์ออกหากินนะครับ เราก็ย้ายออกนะครับ ในการใส่กระถางหรือจะเอาไปผูกกับพวกนั่นก็ได้กิ่งไม้ แต่เน้นว่าในช่วงแรกๆนะครับ ขอให้อยู่ในที่ที่มีความร่มหน่อย ร่มใต้ต้นไม้ก็ได้นะครับ ร่มใต้ต้นไม้จะดี เพราะว่าฝนจะตกนะครับ จะได้ไอชื้นมากกว่าที่อยู่ในร่มธรรมดานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เพราะว่ามีคนหลายคนนะครับ ก็คือเขาย้ายกล้วยไม้แล้วก็ไม่ประสบผลสำเร็จนะครับ ก็คือย้ายผิดฤดูก็สามารถที่จะตายได้นะครับ เป็นความรู้จากคนที่ ทำจริงนะครับ แล้วก็พัฒนาสายพันธุ์จริงนะครับ แต่พัฒนาสายพันธุ์ในจุดนี้ก็ส่วนตัวผมก็จะไม่ค่อยได้พัฒนาก็คือจะเป็นทางด็อกเตอร์นะครับ ที่ผมทำงานด้วย ท่านจะเป็นพัฒนาโดยเอาพวกเกสรนะครับ ตัวผู้ตัวเมียของ ของเกสรนะครับ แล้วก็เอามาป้ายเอามาติดไว้นะครับ เหมือนผสมพันธุ์พวกแตงโมพวกอะไรพวกเนี้ยมาเขียนติดไว้แล้วก็มาเขียนว่ารูปผสมอะไรออกมานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ในการทำเกษตรนะครับ ที่เรา สามารถที่จะเป็นรายได้เสริม ไว้ดูเล่นได้นะครับอ๋อขอเสริมอีกนิดนึงนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่ซื้อเกี่ยวกับพวกกล้วยไม้นะครับ ที่ เป็นของแลบเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับ พยายามถ่ายไว้นะครับ ว่าเราซื้อของแลบเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ เพราะว่าพืชบางตัวนะครับที่ในตระกูลช้างนะครับ ยังเป็นพืชสงวนอยู่นะครับ แต่ถ้าเราซื้อเกี่ยวกับพวกแลบเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพวกนี้จะถูกกฎหมายนะครับ แล้วเราก็เอาตัวเนี้ยมายืนยันว่าเราไม่ได้เอามาจากในป่า เราก็สามารถที่จะขายได้นะครับ ใน ขายต่อกับคนอื่นได้นะครับ อย่างถ้าเกิดว่ามีคนมาตรวจสอบหรืออะไรพวกเนี้ยเขาก็จะถามว่าซื้อมาจากไหน ขโมยของในป่ามาหรือเปล่า เพราะว่าถ้าขโมยของในป่าก็คือเป็นการ ทำลายสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็จะเป็นโทษอีกกรณีหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยในคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ